สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับวันนี้เป็นคนตัดตัวนะครับก่อนอื่นจะถอดตัวก่อนนะครับหนึ่งสองสามถอด ดูนะครับผมจะค่อยๆเดินนะครับหนึ่ง สองสามเดินแล้วครับ สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับวันนี้เป็นคนถอดตัวอีกตัวนะครับตอนนี้กำลัง ทำขึ้นมาเลยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวขอถอดตัวก่อนนะครับหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย อันนี้เป็นคนถอดตัวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรตอนนี้คนถอดตัวนะครับมาดูดีนะครับหนึ่ง สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับตอนนี้จะมาเล่นคนถอดตัวนะครับอ่ะดูดีนะครับหนึ่ง เฮ้ย โอเคครับคนถอดตัวจ้าสวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรครับตอนนี้คนถอดตัวเริ่มพัฒนาแล้วนะครับมาดูดีนะครับเดี๋ยวจะถอดตัวให้ดูนะครับหนึ่ง สองสามเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับเฮ้ย สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับตอนนี้คนถอดตัวเราเริ่มพัฒนาแล้วนะครับเดี๋ยวถอดให้ดูนะครับดูดิหนึ่งเฮ้ย เอาอย่างครับหนึ่งสองฮึบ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 เออ